สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่ค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง มาให้กำลังใจทางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ ในทางช่องยูทูบเนาะ มาพบมาพ้อกับเจ๊ตา มื้อนี้จะวางแนวทางของลาวพัฒนาค่ะ มื้อนี้เป็นวันที่ 13 วันพุธเนาะค่ะ 2 ทุ่มครึ่งลาวพัฒนาออกค่ะพี่น้อง มื้อนี้ นี่จะเป็นประวัติของมาดามคำนวณค่ะ ดารามาดาม คนสวยรวยน้ำใจ วันที่ 11 ที่ผ่านมาเนาะ 683 66 ของมาดามก็หลุดไปค่ะ เพิ่นบ่เดิน มาดามคนสวย ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ บ่เดิน วันที่ 8 เพิ่นก็เข้าไปเด้อพี่น้อง มาหลุดแต่วันที่ 11 ดาราคนสวย มาดามเข้า 30 ค่ะ แนวทางออก 03 วันที่ 6 เพิ่นก็เข้าไป สองตัวมาหนึ่งตัวค่ะ วิ่งรูดของเพิ่นเนาะ ประวัติดารามาดาม ไปต่อคือเก่าค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณมาดามคำนวณหลายๆ เด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ เอา เอฟซีเฮามาไปต่อไปใหม่กับมาดามคำนวณเนาะค่ะ วันที่ 13 เป็นมื้อแลง มาลุ้นกันใหม่ไปต่อ หลุดแล้วหลุดเลย หลุดไปก็บ่เป็นหยังค่ะ เป็นเพียงแนวทางเนาะ ธรรมดาเนาะค่ะพี่น้อง บ่เข้าแล้วก็ไปใหม่ มื้อแลงพาหมู่ไปตัวมาดามคำนวณ เจ้าคนสวย พาเอฟซีเพิ่นไปลาวพัฒนาเนาะค่ะ 2 ทุ่มครึ่ง เอาวิ่งรูดค่ะ วิ่งรูดของมาดามคำนวณ 7 กับ 6 ค่ะ 7 กับ 6 สองตัวสี่หาง 17 16 47 46 เบิ้ลหางเดียวค่ะ 77 สามตัวนี่สามหาง 67 617 647 677 ค่ะ วิ่งรูดเพิ่นเด่นที่ 7 ค่ะ รอง 6 เด่น 7 รอง 6 สองตัวค่ะ เพิ่นเน้นให้ 17 กับ 47 สามตัวเน้นหนึ่งหาง 647 ไผจะไปต่อกับมาดามคำนวณ แคปหน้าจอค่ะ มื้อแลง ไปต่อกับมาดามคำนวณ แคปหน้าจอค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นเพียงแนวทางค่ะพี่น้อง ดูนี่เลขลับนางฟ้าค่ะ เลขลับนางฟ้า วันที่ 11 ที่ผ่านมาก็หลุดไปเนาะค่ะ กราบขอโทษขออภัยเอฟซีแทนเลขลับนางฟ้าเนาะค่ะ หลุดไป ประวัติของเพิ่นเบิ่งจักหน่อยดูพี่น้อง สองงวดค่ะ หลุดสองงวด สามงวดค่ะ เลขลับนางฟ้า เอาไปงวดที่สี่ดู สี่งวดติด เลขลับนางฟ้า หลุดแล้วหลุดเลย ชัดเจนเนาะค่ะพี่น้อง ชัดเจน บ่เป็นหยัง ให้กำลังแรงใจคือเก่า ไปใหม่ค่ะ ไปใหม่ แนวทางเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทาง กราบขอโทษขออภัยหลายๆ แทนเลขลับนางฟ้าเนาะค่ะ กราบขออภัยหลายๆ เอฟซีทุกท่านเนาะ เอฟซีเพิ่น เลขก็มีเข้ามีหลุดละค่ะ เป็นเพียงแนวทาง วันที่ 13 มาไปต่อค่ะ ตัวใหม่ของเพิ่น เลขลับนางฟ้า วิ่งรูดเพิ่นให้ 7 กับ 0 ค่ะ สี่หางค่ะ สองตัว 71 01 74 04 เบิ้ลจะมี 77 00 สามตัว สามหางค่ะ 071 074 704 วิ่งรูดเพิ่นเด่นท่อกันเด้อค่ะ วงกลม 7 กับ 0 นี่เด่นเท่ากัน เน้น 74 กับ 04 ค่ะ หางเดียวค่ะ 074 สามตัว แคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับเลขลับนางฟ้าเนาะ แคปหน้าจอ ใครจะไปต่อ แคปหน้าจอค่ะ ไปต่อเลขมีที่มา เลขมีที่มาค่ะ วันที่ 11 ที่ผ่านมาค่ะพี่น้อง 683 บน 66 ล่าง ลาวพัฒนา ออกไป หลุดค่ะ เลขมีที่มา วันที่ 8 เพิ่นเข้าอยู่เด้อค่ะ เข้า 30 ตัวเน้นตัวเจาะเนาะ วันที่ 8 เข้าไปสองตัว 30 วันที่ 6 หลุดค่ะ บ่หลุด งวดที่ 4 หลุดวันที่ 11 กราบขอบบุญขอบคุณเลขมีที่มาค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตา กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ เอา งวดเก่าหลุดไป งวดใหม่มาค่ะพี่น้อง เป็นเพียงแนวทาง เฮาก็พิจารณาเอาใหม่เนาะ เป็นของมื้อนี้มื้อใหม่ ไปต่อเนาะค่ะ กับเลขมีที่มาเนาะ เอฟซีเตรียมแคปหน้าจอเด้อค่ะ ไผจะไปต่อกับเพิ่นมื้อแลง ลุ้นกันใหม่ ลุ้นกันใหม่ค่ะ เลขมีที่มาลาวพัฒนา วิ่งรูดเพิ่นให้มา 5 กับ 7 ค่ะ สองตัวสี่หาง 51 71 53 73 เบิ้ลก็จะมี 55 กับ 77 ค่ะ สามตัวสามหาง 571 573 557 วิ่งรูดเพิ่นรอง 5 ค่ะ เด่น 7 วงกลม เด่น 7 ตัวเดียวรอง 5 ค่ะ สองตัวเน้นที่ 71 กับ 73 ค่ะ เพิ่นเน้นให้มาสองหางสองตัวเนาะค่ะ สามตัวหนึ่งหางเน้น 573 แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับเลขมีที่มาเนาะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทาง เฮากะพิจารณาเอาเนาะค่ะพี่น้อง เอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง มีเข้ามีหลุดค่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ เอฟซี ถ้าหลุดไปก็กราบขอโทษขออภัยแทนเลขมีที่มาเนาะค่ะ ขออภัยเอฟซีแทนเพิ่นเนาะ คันเลขบ่เข้าบ่มาเนาะค่ะ คันมาคันเข้าก็ดีใจนำค่ะ คันผู้ใดได้ผู้ใดตามเนาะ เอาที่เราชอบเนาะค่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน แนวทางของเพิ่น แนวทางของเพิ่น มื้อใหม่ มื้อใหม่มื้อนี้เนาะค่ะ 2 ทุ่มครึ่ง เฮาก็ไปลุ้นกัน เอาไปต่อค่ะ ไปต่อ ช.เชษชัยค่ะ ช.เชษชัย หนุ่มหน้ามนคนรูปหล่อ วันที่ 11 เนาะค่ะ แนวทางเพิ่น 683 66 ล่าง ลาวพัฒนา ของ ช.เชษชัยก็หลุดไปเนาะค่ะ หลุดแล้วหลุดเลย บ่เป็นหยังค่ะ หลุดสองงวดแล้ว สามงวดค่ะ สามงวด งวดที่สี่เข้าไปอยู่ค่ะ เข้าไปสองตัวมาหนึ่งตัวเนาะ ชัดเจนค่ะ หลุดแล้วหลุดเลย กราบขอบบุญขอบคุณ ช.เชษชัยค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ หลุดไปก็ให้กำลังใจกันไปต่อคือเก่าค่ะ เอฟซี ช.เชษชัย วิ่งรูด ก็พิจารณาเบิ่งเอามื้อแลงไปต่อเนาะค่ะ ช.เชษชัยพาหมู่ไป เอฟซีเพิ่นตาม ช.เชษชัย เฮากะมาจัดไปค่ะ ถ้าชอบเนาะ สายวิ่งสายรูด วิ่ง 7 ค่ะ รอง 7 เนาะ 7 กับ 9 สองตัวสี่หางค่ะ 70 90 72 92 เบิ้ลก็จะมี 77 กับ 99 ค่ะ สามตัวสามหาง 790 792 779 วิ่งรูดเพิ่นรอง 7 ค่ะ เด่น 9 เด่น 9 ตัวเดียวเนาะค่ะ เด่นตัวเดียว เน้นสองหางค่ะ 90 กับ 92 สามตัวนี่เน้นหางเดียว 790 ค่ะ พิจารณากันค่ะพี่น้อง ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะ ช.เชษชัย หนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อ ไผจะตามของเพิ่นมื้อแลง 2 ทุ่มครึ่ง เป็นวันพุธเนาะค่ะ วันที่ 13 ไปลุ้นกันต่อไปใหม่เนาะ มื้อใหม่ก็ตามต่อเนาะ ถ้าชอบเฮาก็จัดเนาะค่ะพี่น้อง ขัดเราก็ผ่านเนาะ เอาที่เราชอบเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีทุกท่านเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่อง กราบขอบบุญขอบคุณสี่เซียนค่ะ เว้าผิดอีกแล้ว เอฟซีมาวางทางช่องพะนะพี่น้อง เพิ่นได้ยิน เพิ่นเข้ามาฟัง เพิ่น โอ้ เจ๊ตาเจ้าก็ได้เนาะ จะเว้าผิดเนาะ กราบขอโทษขออภัยค่ะ เว้าผิด กราบขอบบุญขอบคุณแนวทางค่ะ ทั้งสี่ท่านเนาะ ที่เอามาวางทางช่องของเจ๊ตา แล้วก็ขอบคุณเอฟซีค่ะ ขอบคุณเอฟซีที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อพี่น้อง ติเพื่อก่อเนาะ มีแนวผิด เว้าผิดกะ เว้าผิดเขียนผิดกะกราบขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ ขออภัยหลายๆ ขอให้พี่น้องมีความสุข แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเด้อค่ะ เดินทางไปไสขอให้ปลอดภัย เดินทางไปขอให้มีโชคค่ะ กลับมาขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ